สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่องตามบีมมานะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมานะครับ และก็หากใครที่ชมคลิปและชอบนะครับ ก็สามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆได้ในช่องตามบีมมานะครับผมและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตามบีมมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพามาทำปลาทูต้มหวานนะครับ หรือว่าปลาทู ต้มซีอิ๊วดำนะครับแต่น่าจะเป็นเขาเรียกเลยนะครับปลาทูแขกไม่แน่ใจนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ผม จะตามไปดูกันครับ ทำปลาทูแค่ต้มหวานใช่ไหมวันนี้
อืม
เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาทูต้มหวานต้มซีอิ๊ว
มาตัวเล็กๆนี่ไงเขาเรียกอะไรนี่
อ๋อนี่ได้ปลาทูแค่มาวันนั้น
เป็นปลาทูแขกนะครับ อันนี้ล้างก่อนนะครับ
มันไม่มีปลาวันนั้นไปลั่นน่ะ
ได้ปลาทูแขกมานะครับผม
ต้องต้มตัวเยอะ
อันนี้ทำอะไรก่อนนี่ล้างกี่น้ำอะ
ล้างรักษาน้ำ
ล้างสักอันนี้ทำมาแล้วใช่ไหม
ทำไว้เลย
ทำมาแล้วนะครับ ล้างประมาณ3น้ำนะครับ ผม นี่นะครับหน่อไม้อันนี้ก็เตรียมดองนะครับ เครื่องปรุงก็เตรียมมาแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับ ทีละอย่างนะครับตอนนี้ไปล้างปลาก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเครื่องปรุงนะครับ ผมมีอะไรนี่
ตะไคร้ใบไคร้ใบไคร้
ใบตะไคร้นะครับ แล้วก็มีปลาที่ล้างไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนะครับ ผม
แล้วก็
อันนี้ก็
น้ำปลาซีอิ๊วดำ
น้ำปลา ซีอิ๊วดำ
เกลือ
เกลือครับผม
น้ำตาล
น้ำตาล
อ้อย
อ้อยนะครับ
แล้วก็ขี้มิ้นไพร
ขมิ้นตะไคร้
ลูกเพชร
พริกนะครับแล้วก็
แล้วก็หอมเทียม
หอมแดงกระเทียมครับผม
แล้วก็กะปิ
แล้วก็กะปินะครับผมเครื่องปรุงก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีกันครับผม
เอานี่นะ นี่เอานี่ไว้ก่อนนี่ เอานี่
อันนี้เอาใบไคร้ใส่ทำได้ไหมนี่
แต่แย่มันติดหม้ออะ
อันนี้นะครับเป็นภูมิปัญญานะครับ ผมเอาใบตะไคร้นะครับ มารองก้นหม้อนะครับเพื่อ
เดี๋ยวมัน
ที่จะไม่ติดหม้อนะครับผม
เดี๋ยวตึกใส่โอย
แล้วก็เอาอ้อยวางไปแบบนี้เลยครับผม
โอยใส่โอย
วางเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อืม
อันนี้แม่ติดหม้อนะเพราะนี้มันต้องใช้ต้มใช้เวลานานนะ
ต้มเรา3 ชั่วโมง
ต้มประมาณ3 ชั่วโมงครับถึงตอนนั้นก็แบบกินกระดูกได้เลยนะครับกินก้างกินเหมือนปลากระป๋องนะครับผมอันนี้ทำได้ตอนนี้
กินหมดปากปองมันกินร้อย เอาไว้เนี่ยปลานี่มาดับ เอา
เอาปลามาจัดลงหม้อนะครับผม
จะได้เราได้ตัวเล็กๆ
ได้ตัวไม่เยอะเท่าไหร่นะ
อืม
ปลาทูเค้กครับผม นี่อ่ะมันยังอ่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้
อ๋อเหลือนัวที่เหลือ
ไหวคั่วโป
ใส่ไปได้อีกก่อนนะ เต็มหม้อแล้วนะครับผมหม้อใบ ไม่ใหญ่นะครับผม ปลาถูแค่นะเขาเรียกนี่นะว่าถูได้นะ
ถูกแกะ
ถูแขกล้างสะอาดนะได้ประมาณนี้ครับผม
อืม
เติมเกลือลงไปครับผมเหมือนจะปรุงให้เสร็จตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับบน
มัน
เกลือนะ ต่อไปเป็นน้ำปลานะครับผมบางทีมันจะมีเสียงตึงตังตึงตังด้วยนะครับผมลูกมะมุดหล่นใส่หลังคานะครับผม
<laughs> ตำใต้คือต้นหมูต้นละ
น้ำปลานะครับ
น้ำตาล
น้ำตาลครับผม ใส่หมานะ เดี๋ยวมันว่านกับออยกันนะ
มัน
น้ำตาลครับผม แล้วก็โรยด้วย พริกนะครับผม
นิดนิด
พริกนิดๆนะครับ แล้วก็หอมแดงกระเทียมนะครับแล้วก็ขมิ้นแล้วก็ตะไคร้นะครับผม โอ้
อย่ามาจ้ะ
เสียงลูกมะมุดดังครับผม มะขามเปียกครับผม
ซี
ซีอิ๊วดำ
ไม่ น้ำ
น้ำเปล่านะครับผม ใส่ไปพอท่วมนะครับประมาณนี้ครับผมเอาให้เต็มเลยนะครับเพราะว่าตุนรายนาทีนะครับผม
ให้เต็มเลยให้เต็มเลย
ก่อไฟครับผมวันนี้เราจะ ต้มด้วยถ่านนะครับเพราะว่ามัน2-3 ชั่วโมงนะครับถ้าต้มด้วยแก๊สก็น่าจะประมาณ 1-2 ถังนะครับผม <laughs> น่าจะเปลืองแก๊สไปเยอะอยู่นะครับพอดีว่ามีถ่านอยู่นะครับต้มกับถ่านนะครับผม อันนี้ก่อไฟนะครับใช้เชื้อเพลิงเป็นยางนะครับผม
นี่คลุกเลงนี่ ไม่คลุกมันเองคลุกแดง
เอามาตั้งบน เตาเลยนะครับผม ถ่านก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ่านหมดนะครับถ้ายังไม่เปื่อยก็จะเอาไป ต้มกับแก๊สนะครับผม มีเสียงฝนแทรกเข้ามานิดหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาฝามาปิดก่อนนะครับ นี่ครับผมหลังจากผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผม เดี๋ยวต้องเติมน้ำนิดนึงนะครับผม เริ่มเปื่อยเลยนะครับน้ำเริ่มแห้งนะครับแต่ว่ายังไม่ได้อยู่นะครับ นี่ถ้าต้มเสร็จมันกินได้เหมือนปลากระป๋องเลยนะครับผมกระดูก ก้างอะไรก็กินได้หมดนะครับผม เดี๋ยวก็นะครับปิดฝาไว้นะครับอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวตอนเสร็จตอนเกือบเสร็จนะครับผมจะมาทายดูอีกรอบนะครับ ประมาณ2 ชั่วโมงผ่านไปนะครับผมใกล้จะได้เลยนะครับผม จะสังเกตว่าปลาเริ่มเปื่อยแล้วนะครับผม มันเป็นเหมือนปลากระป๋องเลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับผม ขออนุญาตนะครับข้ามไปดูตอนเสร็จเลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตามบีมมาด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับผมตั้งตรงนี้เลยครับผมเปิดได้เลยที ปลาทูต้มหวานครับผม สวัสดีครับสวัสดีกล้องด้วยนะครับผม วันนี้นะครับมี ผมมากินคนเดียวอยู่แล้วนะครับผมวันนี้มี ต้มหวานปลาทูนะครับน่าจะเป็นปลาทูแขกมั้งครับผมนี่ครับผม มัน คล้ายๆกับปลากระป๋องโบราณนะครับผมที่แบบกินได้ทั้งแบบ เนื้อกินได้ทั้ง ก้างกระดูกมันนะครับผมแล้วก็ มีน้ำนะครับผมมีน้ำซอสเหมือนเป็นน้ำซุปนะครับแบบ รสชาติหวานๆนะครับ มีความหวานน้ำตาลนะครับมีความเปรี้ยวของ มะขามเปียกนะครับผมแล้วก็มีความหวานจากอ้อยครับผม เดี๋ยวผมลองชิมดีกว่าครับผม ตัวเล็กๆก่อนนะครับผมตัวเล็กๆจะกินอร่อยนะ เคี้ยวได้ทั้งตัวเลยครับผม แล้วก็ผมมีไข่ดาวด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ มากินคนเดียวนะครับแล้วก็มีเมนูเดียวครับผม ที่มีเมนูเดียวนะครับเพราะว่า ต้มเจ้านี่นะครับไปก็ กินเวลาไปทั้งหมด3 ชั่วโมงได้ครับผม ทั้งเวลาเตรียมของเวลาต้มเวลาตุ๋นนะครับผม ก็เลยมีแค่เมนูเดียวนะครับผมวันนี้ <laughs> เสียเวลากับมันไปเยอะนะครับผม ครับ ที่ผมบอกว่า กินได้ทั้งกระดูกก็คือกินได้ทั้งกระดูกจริงๆครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลองน้ำต้มปลานะครับผม มีความเปรี้ยวความหวานนะครับผม ความหวานจากน้ำอ้อยนี่สุดๆจริงๆครับผม สุดยอดนะครับ เมนูนี้นะครับ นานเลยนะครับที่ไม่ได้กินนะครับ นานๆจะได้กินครั้งนะครับผมเพราะว่ามันต้องเป็นวันที่แบบมีเวลาว่างนะครับก็ทำได้นะครับ ต้องนั่งตุ๋นแล้วก็ต้องนั่งเฝ้าตลอดนะครับผม คอยเติมไฟเติม น้ำนะครับผมเพราะน้ำมันจะแห้งนะครับแล้วก็คอยเติมไฟถ่านเรื่อยๆนะครับ ไม่นิยมใช้เตาแก๊สนะครับเมนูแบบนี้นะครับผม ตุ๋นกับความคิดส่วนตัวผมว่าตุ๋นกับถ่านมันก็ น่าจะเปื่อยกว่ากันนะครับผม เนื้อปลาอร่อยมากครับผม ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ เปิดคลิปนี้นะครับแล้วก็ไปตักข้าวมากินพร้อมๆกันครับผมบ้านผมมีปลาทูต้มหวานครับ หากใครรับชมคลิปนี้ผ่าน ทางแฟนเพจตามบีมมานะครับ ผมก็จะบอกว่าผมมี ช่อง YouTube ชื่อช่องตามบีมมาภาษาไทยด้วยนะครับผมและก็หากใครที่รับชมคลิปนี้ใน YouTube นะครับผมก็มีเพจชื่อเพจตามบีมมานะครับภาษาไทยนะครับ search เข้าไปได้เลยครับผม และก็อีกช่องทางที่ผมจะฝากนะครับผมมีTikTok นะครับชื่อตามบีมมานะครับภาษาอังกฤษนะครับ TAMBEAM แล้วก็ MA ครับผม เข้าไป follow กันได้ครับผม อร่อยครับผมผมชอบมากครับผม กับข้าวส่วนใหญ่นะครับถ้ามีแกงเดียวแบบนี้นะครับผมชอบกินคู่กับไข่ดาวนะครับแก้มกับไข่ดาวครับผม แค่มีไข่ดาวก็อยู่ได้แล้วครับผม <laughs> มีไข่ดาวกับปลากระป๋องพวกนี้ก็กินได้แล้วครับ เติมน้ำซุปกันหน่อยครับผม หวานมากครับผม ตอนนี้ก็มีฝนตก เล็กน้อยนะครับลงเม็ดนะครับ ช่วงนี้ก็ เริ่มเข้าฤดูฝนหน้าฝนแล้วนะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมคุณผู้ชมที่รับชมช่องตามบีมมานะครับ บางทีนะครับช่วงหน้าฝนนะครับการเดินทางการอะไรมันก็แบบ อาจจะไม่สะดวกนะครับผมอาจจะลำบากกว่าตอน ฝนไม่ตกนะครับผม แต่ก็แลกด้วยความแบบ แลกกับอากาศร้อนนะครับที่เราทนมาอยู่หลายเดือนนะครับผม <laughs> มันก็ดีก็เสียคนละแบบกันนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ยืดเยื้อมาถึงตอนนี้นะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตามบีมมาด้วยนะครับที่สำคัญนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด See First กดทุกอย่างนะครับที่มีให้กดนะครับแล้วก็ไปตามติดตามแฟนเพจตามบีมมาแล้ว TikTok ตามบีมมาให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม